สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่นะครับบน NX 2007 นะครับ ใหม่ในที่นี้ก็อาจจะไม่ได้ใหม่นะครับสำหรับทุกคนนะฮะ มันคืออะไรนะฮะ ใน NX เวอร์ชันกันก่อนนะครับใน Contour Area นะครับใน Operation ของพวก Contour Area นะฮะ ตัว Drive Method นะฮะ สำหรับ Non Steep นะครับจะมี Pattern ที่เป็น Concentric Six นะครับ Concentric Zigzag นะครับหรือพวกนะฮะ Radial Six Radial Zigzag ต่างๆนะฮะพวกนี้นะฮะ คราวนี้นะครับในเวอร์ชันนะครับตั้งแต่สักประมาณ NX นะครับ1926 1953นะครับ1980 อะไรพวกนี้นะฮะ พวก pattern พวกนี้นะครับหายไปหมดเลยนะครับหลายเวอร์ชันแหละนะฮะ ในเวอร์ชันนะครับของ NX 2007 นะครับตัว pattern ตัวนี้ได้กลับมาแล้ว นะครับวิธีการเปิดใช้นะครับเราจะต้องไปที่นะครับเมนู นะครับไฟล์นะครับ Utility Customer Default นะครับCustomer Default นะฮะหรือนะครับใครสามารถนะครับไปคลิกที่นะครับ Ribbon File นะครับ Utility Customer Default ก็ได้นะฮะ ใน Customer Default นะครับอันดับแรกนะฮะเราต้องโฟกัสของเราอยู่นะฮะในโหมดของ Manufacturing ก่อน นะครับก็คือคลิกเลือกนะครับบน Manufacturing ตรงนี้ก่อน นะครับจากนั้นนะครับเราไปที่ Operation นะครับ Operation นะครับแล้วก็ General Tab General Tab นี้นะครับ Tab General Tab นี้ นะครับ นะครับ มันจะมี option อยู่ option หนึ่งนะครับชื่อว่านะครับ Allow Legacy Non-Steep Cut Pattern in Area Milling นะฮะ อันนี้นะครับเราสามารถที่จะนะครับติ๊กเลือกนะฮะแล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็ปิด NX เปิด NX อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ นะครับตัว pattern พวกนี้นะครับจะกลับมาละบนเวอร์ชันใหม่ นะครับคราวนี้มาดูประโยชน์ของตัว pattern นะครับอย่างเช่นนะครับ ที่เป็นนะฮะการกัดจากกึ่งกลางนะฮะการกัดจากกึ่งกลางนะฮะ คราวนี้นะครับอย่างเช่นงานผมเนี่ยนะครับเป็นในลักษณะของร่องนะครับร่องที่กระจายจากจุดกึ่งกลางนะฮะ ผมไปเลือก operation นะครับที่เป็นนะฮะ contour area นะครับ ใช้บอล6นะฮะแล้วก็เป็น workpiece เลย นะครับ ผมก็อันดับแรกนะครับเลือกผิวที่จะกัดก่อนนะครับผมทำการ select ผิว นะครับเลือกผิวที่จะกัดก่อนนะครับก็ผิวด้านบนทั้งหมด step ต่อมานะครับในแท็บ main นะครับผมเลือกนะฮะกัดเฉพาะ non steep นะครับที่ผิวน้อยกว่า 60 องศานะครับซึ่งแน่นอนว่าร่องพวกนี้ของผมน้อยกว่า 60 องศาอยู่ละนะครับความลาดชัน นะครับ pattern นะครับก็จะกลับมาละนะฮะ concentric กับนะครับ radial นะฮะผมก็จะใช้เลือกเป็น radial zigzag นะฮะ radial zigzag นะฮะก็จะมี option ให้เราเลือกจุด center ถ้าเกิด automatic เนี่ยตัวซอฟต์แวร์ก็จะหานะฮะตรงจุด x y z 0 ให้นะฮะ ถ้าที่ x 0 y 0นะฮะ กินจากนอกเข้าในหรือในออกนอกนะฮะแต่ว่า pattern มันเป็นซิกแซกอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่มีผลอยู่ที่จุด engage มากกว่านะฮะผมก็กินจากนะฮะ นอกเข้าในนะฮะเดินซิกแซก 10% tool นะฮะคราวนี้ผมเลือก generate เลย นะครับ pattern นี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับงานทรงกลมนะฮะงานทรงกลมนะครับแล้วเราต้องการจะกัดเป็นแบบนะฮะ toolpath ดาวกระจายนะครับซึ่งงานโมนบางประเภทนะครับ ต้อง fix นะครับลักษณะ toolpath ในลักษณะนี้นะครับเพื่อง่ายต่อการกัดและก็การปลดต่างๆนะฮะ